นี่แล้วมึงมากด <laughs>
โอ้
กูอ่านชื่อ
โอ้ รูสวิต ไอสัตว์ฝนจะตกทำไมเนี่ย
โทมัส โทมัสบอลเหรอ
ไหน โทมัสบราวน์ เอ้ย
โทมัสโบเว่น
โบเว่นเหรอ บราวน์เหี้ยอะไรเอาล่ะ ถ่ายรูปผีให้เจอ EMF ให้โดน crucifix
crucifix อีกไอ้สัตว์เอ้ย crucifix มีกี่อันนี้ สองอันแล้วก็กูเซ็ตกล้องก่อน เดี๋ยวมึงเปิดประตูบ้านนะกูเซ็ตกล้อง
โอ้ยเหี้ยฝนตกอีกไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ชอบเลย
ฝนตกแม่งทำให้แหลกนะประเด็นอะ
ไอเคมึงดูไอ้นี่ให้หน่อยไอ้อะไรวะ เฮ้ย ไอเคกูเจออะไรไม่รู้
เย้
ไอเคกูเจอไข่
เดี๋ยววะ
เฮ้ยเอานี่กูกินไข่ไปแล้วเฮ้ยนี่ไงมีไข่ด้วย
เฮ้ย อีเต้เหรอ
มึงลองกด E มึงลองกด E
ไอ้สัตว์กูแดกไข่ไปแล้ว
เฮ้ยมันกินไข่มันกินไข่ แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ยไอ้ ห้อง
อ๋อเบเกอร์
เบเกอร์เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มีไข่อีกแล้วมีไข่อีกแล้ว
ไหนมีไข่มีไข่
กูแดกไปแล้ว
โอ้นี่ไงมันก็มีไข่ แดกครับ
เฮ้ย
อะไร
กูใกล้รูปหมาแล้วหมาเห่า
ไหน ไหนหมาเห่าไม่เห็นเห่าเลย
มึงเห็นรูปหมาไหม
เออ
เมื่อกี้หมาบ้านมึงเห่าไหม
ไม่เห่าไม่ได้เห่าเลย
เอองั้นแสดงว่ากูใกล้รูปหมาแล้วเห่า
หรอ อ๋อ น่าสนใจ ชาเอตัวเองเฮ้ยประตูเปิดห้องนี้แน่ๆ ใช่ไหม ไม่ใช่
เฮ้ยไข่อีกแล้วเมื่อคืนอะไรวะ Easter egg เลยวะกูไม่ได้อ่านด้วย
เฮ้ย Easter egg Easter egg Easter egg นี่อย่ากินครับ โอ้กูจะได้อะไรจากการกินไข่เนี่ย ได้โปรตีนเหรอ
ไม่รู้ว่ากูกินไปหลายดวงมากเลยอะเฮ้ยหลายอันมากเลยอะ
โอ้ ไข่เขานับเป็นฟองโว้ย
เฮ้ยแม่งซ่อนอยู่ในชั้นด้วยนะมึง
เฮ้ย
ดูดีๆนะไข่อะ
เอา ไม่แล้ว
ไข่มันอยู่ทุกมุมเลย
ใช่ใช่มันจะอยู่ตามซอกตามอะไรไม่รู้เว้ย กูจะได้อะไรจากการกินไข่วะเนี่ยได้โปรเอ้าเฉย
เบเกอร์ไปลงไป
ไม่มึงอะลงกูอยู่ชั้นบนแล้วเว้ย
เอ้าเชี่ยไข่
เฮ้ยโอ้ไข่ ไข่
กูเบาเสียงกูเบาเสียงก่อนเลย
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยกระดูกถ่ายครับ
ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อ
โอเคมึงเปิดเบรกเกอร์ยัง เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว อุ้ยมีไข่สีทองด้วย จี้ ไอ้บ้านนี่มันใช้เบเกอร์ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยฮะทำไมแอมมันน้อยจัง
แอร์ไหม
10 แอม โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าถึง10อ่ะ เปิดไฟแม่งกี่ห้องเอง
ไฟมันกินไฟมันยังกินไม่ถึงแอมเลยไฟมันกิน0.0กว่าเลยละ
เออมันเป็นมิลเลยอ่ะเป็นมิลลิแอมเลยอ่ะ โอ้ไข่ ถ้าเรากินไข่หมดผีจะออกมาก็ได้นะมึงเชื่อไหม
กูใกล้รู้หมาหมาเห่าอีกแล้ว
แล้วกูจะหาห้องผีไม่เจอเลยเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้ไอ้เค
มึงอย่าเฮ้ยดังนี่กูปรับอันนี้ก่อน sensitive mouse ก่อน
ไอ้เคยองนี่ยองนี่มายองนี่ เฮ้ยแล้วใครพูดอะไรอยู่ข้างหูกู เฮ้ย
ข้างบนเหรอ
เออ ไม่รู้มันกระซิบอะไรข้างหูกูไหนอะหมาไหนหมามันเห่าไหน
ไปดิไปดิ ไม่รู้ห้องไหนเนี่ย
ตรงไปใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บไปสู่ทางเดินตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานี่ วิเฉียเฮ้ย
เฮ้ย
โทรศัพท์โทรศัพท์
เฮ้ย
อะไร
ประตูห้องน้ำเปิดเอง
ฮะ
ประตูชั้นคำวางของ
จี้เฮ้ยจี้เฮ้ยเหี้ยตกใจสัสเฮ้ย
กูตกใจเลยอะ
ไม่ใช่ผม มึงมันบักใส่หน้ากูไว้แล้วแบบเป็นจอดำๆอ่ะ ไอ้ที่กูตกใจนึกว่าผีมา
เฮ้ยทำไมประตูมันเปิดเองอะ
ฮะนี่กูยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ ไหนประตูอะไรมันเปิดเองมันเปิดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ประตูนั้นเว้ย
หรือมันยังไง
ประตูวางของนะเมื่อกี้มันแง้มออกมาเว้ย
หรอ
เมื่อกี้มันแง้มออกมาก่อนแล้วมันก็พึบ
หรอ ถ้างั้นกูไปละกูไม่อยู่ละ
เออ นี่เราก่อน
หมาไม่เห็นเห่าเลยไหน
กูได้ยินมันเห่าอ่ะ
หมาบ้านมึงชั่วเนี่ย
เฮ้ยไอเชฟ
อะไรวะ
กูขนลุกอี
อะไรคืออะไร
กูขนลุก
<laughs> กูก็ขนลุกเนี่ย นี่กูตกใจผมมึงนะเนี่ยผมมึงมันแบบ มันบั๊กใส่หน้ากูอะ
เฮ้ยมีกดออฟมีกดออฟ
มี ghost orb ใช่ไหมได้ ghost orb โอเคต่อไปกูจะเอา นี่ไป
ไป EMF เดี๋ยวกูรู้สึกไปด้วย
มากูเอา ghost อะไรดี spirit box ไปแม่งเลย
Spirit Box แล้วก็ถือ crucifix ไปอีกอันนึง เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
มานี่ดิ
ไหนคืออะไร
ในรถ ไมโครโฟนที่อะไรเนี่ย
ฮะ เออนี่คืออะไร
กูขอเลยกูโยนทิ้งเลย
โอ้ไมโครโฟนดักเสียงผีเหรอ
ไม่รู้ไอ้สัตว์กูลองเข้าแล้ว
เฮ้ยหรือว่ามันคือไอ้นี่หรือเปล่า มันเอาไว้สื่อสาร spirit box ผ่านระยะไกลหรือเปล่า มันคืออะไรมันคืออะไรกูไม่ได้อ่าน patch อัปเดตด้วยนะเนี่ยเฮ้ย มันเปิดน้ำมันเปิดน้ำ
ได้ไงอ่ะ
วางเฉยๆหรือเปล่า โอ
วางในห้องผีอย่างเงี้ยเหรอ
้ น้ำเน่าไม่อย่าถ่ายปิดครับเสียงดัง
ห้องไหนอะ
ห้องเดียวนี้
วางในห้องผีเหรอ
เออ เดี๋ยวกู
เอ้ย วางในห้องผีเว้ยแล้วมันขึ้นตุ่มเว้ย
ไหนตุ่มเฮ้ย เฮ้ยมันเล่นไฟไหนมันขึ้นตุ่มอะไรนะ
ที่อะไรอะ กูลองวางข้างนอกนะเนี่ย มันเหมือนขึ้นตุ่มอ่อนเว้ย
เอามันก็ขึ้นเด็ดมันก็ทำงานอยู่ เดี๋ยวกูลองคุยกับมันก่อนนะ How are you ไม่ตอบ Where are you ไม่ตอบไอ้เคมึงออกห้องไปก่อนดิ เดี๋ยวปิดประตูก่อน
กูมีตู้ให้มึงหลบนะกูเปิดตู้อยู่
Where are you ไม่ตอบ Are you here
เฮ้ยเฮียขึ้น10แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยขึ้น9แล้วน่ะ
Are you here โอ้เฮ้ยประตูเปิดเองเหรอ Where are you ไม่ตอบสัก หลอกกูไม่ได้หรอกนะ ปิดประตู
มึงก็ใช้งักไปทีอะกูรู้ มึงลงไปเอาอะไร
เอาอะไรอีกเดียววะ นี่อะ Ghost Writing อยากเขียนหนังสือไหม ไม่รู้สึกว่ากราฟิกมันทำดีขึ้นหรือเปล่า
รู้สึกว่ากูแหลกขึ้นหรือเปล่า
<laughs>
มึงจะทำดีเกินไปนะบางทีอะ
โอ้ crucifix
ไข่กูยังหาไม่ครบเลยมั้งเนี่ย
โอ้แล้วกูจะได้จากการหาไข่เนี่ย
มันต้องไปอ่าน อัปเดตใน Steam เว้ย
เออ เฮ้ยเอาไอ้นี่มาได้ไอ้ UV อ่ะแสง UV ดิมันเล่นประตูจังเลยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ไม่เห็นมันตี้เตอร์ที่อะไรเลยเล่นประตูเนี่ยอุ้ยเหี้ยห้า
เก่ง อะไรห้า
เล่นประตูห้องน้ำไอ้สัตว์
เฮ้ย10 10 10มันล่าไอเคมันล่า
ไม่ล่ากูออกมาแล้ว
อ๋ออ๋อ เนี่ย10เลยอ๋อโอเค เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย EMF 5เหลือใครอะ
เดี๋ยวนะ ปึ๊บกูเอา UV ไป
เหลือยูเลเหรอ ถ้าเป็น fingerprint ก็จะเป็นโอบาเกะ Ghost Writing ไม่มี
Freezing
fingerprint เอ้ย
ไม่มีอ่ะ freezing ไม่มี
เออถ้าเป็น fingerprint น่ะจะเป็นโอบาเกะถ้าเป็น DOTS จะเป็นยูโรไอไลจู ที่เหลือขีดทิ้งให้หมด
มึงลองเอา
Spirit Box ขีดทิ้ง
เออ
Ghost Writing ขีดทิ้ง
spirit box
Freezing ขีดทิ้ง
ขีดทิ้ง อ่ะ fingerprint เดี๋ยวกูลองดู fingerprint เอง ไม่มี fingerprint เหรอครับ
Sound Sensor อ๋อมันเป็น Sound Sensor Sound Sensor เปลี่ยนหน้าตาเชฟ
หรอ
เออไม้นั่นน่ะ
อ๋อปกติมันจะเป็น
จากที่มันเป็นขาวๆสี่เหลี่ยมๆแปะไว้
เฮ้ยเล่นไฟอยู่สัตว์เด้ ตอนนี้ fingerprint เรายังไม่พบเอ้ย มันมี footprint ด้วยใช่ไหม
มี
เออ ส่องพื้นด้วยนะเว้ย
เหรอ เหรอ เชฟมึงลองกดไมค์พูดในห้องดิแถวๆไมค์อะ
เดี๋ยวมา
ไมค์ที่กูตั้งในโต๊ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อกี้มันขึ้น ไม่ไม่ใช่แสดงว่าจับได้เสียงผีเมื่อกี้มันขึ้นมา50%อ่ะ
หรอ
เออ ตรง bedroom
อืม
ขึ้นมา 13%แล้วลดเมื่อกี้ขึ้นมา50แล้วลด
เอา งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราลองดูไอ้ นี่ก่อนเด้ ghost อันนั้นน่ะ ghost dot อะ
ปิดประตูปะล่ะ
ปิดละปิดละ
นี่เดี๋ยวกูจะโยนอันนี้เข้าไปในห้องมึงดู
ไหน <laughs> ตั้งหน้าอย่างนี้ไปเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยม
นี่
ี
ตกใจไอ้เหี้ย
โอ้ ตอนนี้ fingerprint เดี๋ยวนะ Ghost Writing Ghost Writing ไม่ใช่ละ จะมี fingerprint กับ EMF
นี่ตกใจเลย กูตกใจเลย
เออเมื่อกี้มันโผล่มาหน้าด้วยเว้ย
เมื่อกี้อยู่หน้าเนี้ยกูเห็นมันเป็นขาวๆ
เฮ้ยนี่ เออขาวๆผ่านหน้าเลยเว้ยผ่านหน้ากล้องเลย แล้ว EMF อยู่ไหนอะ
EMF จับไปแล้วไง5
ฮะ เจอเหรอ
ได้แล้วไงภารกิจ EMF เหลือถ่ายรูปผีแล้วก็ Crucifix แตก
ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่า EMF ขอแค่มันขึ้นเว้ย
ก็ขึ้นแล้วไง
ไม่เมื่อกี้มันขึ้น5แล้วใช่ไหม
ขึ้น5เลย
อ่ะแสดงว่าเป็นไรจู
อยู่เลยเออไรจู
ไปกลับบ้าน
แล้วกูเดินเข้าไปมันเล่นประตูเว้ย
กลับบ้าน
กลับเถอะภารกิจยากเกินไอ้เหี้ย
กลับบ้านเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีขีดทิ้งขีดผีทิ้งด้วยนะ
ฮะขีดผีทิ้งเลยเหรอ
เออดูคำว่าโหลด loading เกมก็เปลี่ยนใหม่
เออ loading เกมก็เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ โอ้นี่ไงไรจูได้ตังค์มา100 บาท ไหนดูสิหน้าล็อบบี้มันมีอะไรบ้างวะ
เฮ้ยนี่ๆๆมึงมาดูนี่
อ่ะฮะ
เฮ้ยๆๆตกอยู่นี่หว่า
เออ เอาหลอกกู
เนี่ยมึงเห็นมินิเกมนี่ไหม
อ่ะฮะ
มันน่าจะเล่นเล่นครบแล้วมันจะน่าจะปลดล็อก achievement อะไรพวกนั้นนะ
แล้ว
เนี่ยๆๆเครื่องนี้ไอ้เชฟเครื่องเนี้ย
ไหนเครื่องนี้อะไร ไหน
เนี่ยๆๆบนซ้ายเนี่ย บน shelf เนี่ย
บน ก็ไอ้นี่ไงอันนี้มันเป็นตัวจับคลื่นเสียงเว้ย
แล้วมึงดูอันนี้ไฟฉาย UV ไอ้สัสเปลี่ยนใหม่
เออ กูว่าถ้าเอาเนี้ยสองอ่ะกูว่าน่าจะแบบวางไว้เฉยๆเว้ยแล้วมันก็
กูว่าผีน่าจะตายอะ
สว่าง สว่างเต็มบ้านเลย
กูว่าผีตาย
เออ
แต่มันก็มี UV น้อยอยู่นะ
ไอเคมึงมาดูตรงไอเคมึงมาดูตรงซอกประตูดิ
เนี่ยมันมี กูดูไปแล้วไอ้เวน นี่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 มึงกับกูมาแข่งกันมาใครโยนลงหลุมมา กูสีแดง
กูสีน้ำเงินนะ
ยืนอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่
ได้
มึงเก็บมาสามอันเลย
เก็บได้3 อันเลยเหรอ มา
เออ
เฮ้ย ปุ๊บ กูลงกูลง
ลงเหรอ
น่ากูลงกันแล้วกูลงกันแล้ว
ไอ้ ไอ้สัตว์ลงไปสองเลยเหรอกูอุตส่าห์วางปิดข้างหน้า
เออ
กูไปแล้วกูแอดของก่อน
นี่กูลงกันแล้วกูลงกันแล้ว